ถ้าใคร นั่งรถนั่งราติดในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่รถติดติด ท่านที่อย่าลืมขาดคือ หนึ่ง น้ำหวานที่ไม่ต้องแช่เย็น ที่ไม่เสีย ต้องมีติดประจำรถให้หวานหวาน กินได้เลยเปิดกินได้เลย เป็นสิ่งที่ ทำให้ท่าน ชะลอการหิวข้าวหิวปลาได้เป็นลมได้ อย่าลืมติดซื้อติดรถไว้น้ำหวานที่เป็นน้ำขวดพลาสติก ที่ไม่ต้องแช่เย็นจะไม่เสีย ช่วยท่าน ช็อก หรือหิวข้าวเป็นลมหน้ามืดได้ คือน้ำขวด ที่ไม่ต้องแช่เย็น ต้องมีติดประจำรถประจำบ้านไว้ ถ้าในบ้าน ต้องมี น้ำตาลไว้ ไปที่ไหนก็แล้วแต่ ไปท้องไร่ท้องนาอย่าลืมขาดน้ำตาลไปใส่ไปเยอะๆ เป็นของที่ทำให้ท่าน แก้หิว ช็อกเป็นลมได้ เพียงท่านอมน้ำตาลถ้าไปทุ่งไร่ทุ่งนาอมน้ำตาลแล้วก็ เกลือค่อยเกลือแล้วก็กินน้ำตามไปเรื่อยๆชะลอการหน้ามืดหิวข้าวหิวปลาได้เป็นลมได้ ถ้าเราหิวข้าวจัดๆ อย่าเพิ่งรีบกินข้าว บางทีท่านหิวข้าวเกินไปหิวจัด มาถึงบ้านก็ไม่มีข้าว ไม่มีกับต้องวิ่งไปซื้ออีก สิบยี่สิบนาทีกว่าจะได้กิน ท่านอาจจะเป็นลมหน้ามืดได้หนึ่งท่านต้องมี น้ำตาล คือน้ำขวดที่ไม่ต้องแช่เย็นประจำบ้านไว้ อย่าลืมเด็ดขาด ถ้าหิวข้าวจัดจริงๆท่านกิน น้ำที่หวานๆไปสัก ครึ่งท้อง แล้วท่านคอยคิด กินกับข้าวกับปลาตาม ถ้ากินน้ำเย็นเปล่าๆอาจจะช่วยท่าน ชะลอการหิวไม่ได้ไม่ค่อยได้เท่า กินของหวานเหมือนกับเรากิน กับข้าวไปข้าวอะไรไปครึ่งหนึ่ง เพราะน้ำตาลช่วยได้เยอะ แต่สิ่งที่ห้ามกิน คือ ถ้าเราอยู่บ้านปกติไม่จำเป็นจะไปกินของหวาน นี่เฉพาะ ถ้าเราไปทำงานหรือติดรถติดราไปรถติดขับรถขับรา รถติด หรือหาที่ซื้อ กับข้าวกับปลากินยาก รถติดในกรุงเทพเวลาหน้าฝนนี่อันตรายมาก รถอาจจะติด เสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงท่านอย่าลืม มีน้ำขวดที่ไม่ต้องแช่เย็น ชะลอให้ท่าน หิวข้าวจนหน้ามืดเป็นลมได้ ไม่เช่นนั้นก็มีขนมหวานๆแต่ต้องอย่าลืมขาดน้ำ รถราขับรถราต้องอย่าลืมน้ำขวดมีประจำรถไว้ทุกตอนเวลาอย่าให้ขาดน้ำเปล่ากับห้องน้ำหวาน นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ช่วยแก้ท่านหิวข้าวเป็นลมหน้ามืดได้ นี่คือสิ่งที่ต้องประจำไว้ประจำรถประจำรา ไปท้องไร่ท้องนาเหมือนกันอย่าลืม พกน้ำตาล ใส่ขวด สำรองไปด้วยใส่ขวดพลาสติกขวดน้ำ ธรรมดาเรานี่แหละ กรอกไปเลยไปท้องไร่ท้องนาอย่าลืม ถ้าหิวข้าวหิวปลาจัดท่านแค่ เอาน้ำตาลใส่น้ำละลายลาย เขย่าเขย่าไม่ถึงห้านาทีท่านก็ กิน ท่านหิวข้าวหิวปลาได้ นี่คือ สิ่งที่มีประสบการณ์มา สี่สิบกว่าปีแล้ว ผมแต่หิวข้าวจัดผมยังไม่ค่อยกินหรอกข้าวผมจะกินน้ำหวานไปสักครึ่งท้องก่อน แล้วค่อยๆกินข้าวตามไปเรื่อยไปถึงสามนาทีนาที เรากินข้าวไปได้สัก สามสี่ห้าช้อนท้องเราก็เริ่มแน่น เรากินน้ำ เปล่าไปด้วยกินน้ำหวานไปด้วยก่อนไปแล้ว กินข้าวไปทับสามสี่ห้าช้อนก็หกช้อนก็เริ่ม ท้องเริ่มแน่น กำลังวังชาเริ่มมีขึ้น นี่คือประสบการณ์ อยากให้คนทุกๆคน เตรียมให้พร้อมเวลานั่งรถนั่งราหรือเดินไปท้องไร่ท้องนา ไปที่ไหนก็แล้วแต่ขี่รถขี่ราย ไปเส้นทางสัก สิบกิโล อย่าลืม น้ำขวดติดประจำรถไว้กับ น้ำหวานที่ไม่ต้องแช่เย็นขวดละห้าหกบาทติดไปด้วย ช่วยท่าน เกิดท่านไปขี่รถไปร้อนๆ ห้าหกกิโลท่านหิวอาจจะหิวแดดร้อนมาอาจหิวหิวข้าวหิวปลาหน้ามืดได้ น้ำหวานดีที่สุด ถ้ายางยากยากก็ต้มแค่ น้ำตาลกับ ต้นตะไคร้ใบตะไคร้ ก็ได้เป็น น้ำหวานที่มี ประโยชน์ต่อร่างกายทางนั้น ต้นข่าต้นตะไคร้ ไม่งั้นก็ สับมะม่วงตำบีบน้ำมะนาวมะนงมะนาวได้บีบใส่ไปในขวด น้ำปรุงน้ำเปล่าแล้วก็ใส่น้ำตาลเป็นน้ำหวานประจำขวด พกติดราติดเรือไป อยู่บ้านนอกบ้านนา มีมะนาวบีบใส่น้ำกับน้ำตาลก็พอแล้วใส่เกลือไปนิดหนึ่ง เป็นน้ำหวานที่ดีที่สุดของคน ไม่ต้องซื้อเป๊ปซ่งเป๊ปซี่ มันแพง ขอบคุณที่ติดตามช่องกันยา Entertainment ขอบคุณครับ